สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันสูตรการคำนวณตัวเลข 2 ตัวล่างรัฐบาลกัน นะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับจะถูกง่ายกว่าเลข 3 ตัวนั่นเอง เพราะมีทั้งหมด 100 ประตูนะครับ เราถูกได้1ใน100และสูตรของเรานะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วตัวเลขมีไม่กี่ชุดนะครับนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตัวเลขคิดได้งวดละ 3 ชุดแบบนี้ มีชุดหนึ่งนะครับที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีการคิดการคำนวณเลข 3 ชุด แล้วก็ออกชุดหนึ่งแบบนี้ทำกันยังไง นะครับถ้าเราทำถูกต้องตามที่ผมแนะนำนะครับเลขจะออกตามนี้ทุกงวดเลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเลข 32 นั่นเอง นะครับเรามาดูการคิดการคำนวณกันนะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับให้ทุกคนได้รู้วิธีการคิดการตั้งตัวเลขในแต่ละงวดว่าตั้งกันยังไงนะครับ เราย้อนให้ดูสัก2งวดก็พอนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้ง นะครับอย่างเช่น16 กุมภาพันธ์นะครับเราต้องตั้งเลขให้ถูกต้องรางวัลที่1 2ตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่1ที่2นะครับห้ามสลับกันนะครับเลขท้ายเช่นกัน เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้าตัวรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับกองสลากตักตัวนี้ก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับมันเป็นทางเดินของตัวเลขนั่นเอง สูตรของเรานะครับวิธีการคำนวณนะครับใครดูเป็นประจำนะครับเราใช้ปีพศมาตั้งทำนะครับในตำแหน่งหลัก10เราตั้ง5 6 8นะครับ3หลัก ส่วนหลักหน่วยตั้งแค่2หลักคือ6 8นั่นเอง ทีนี้จุดที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับมีปากกากระดาษก็วงเอาไว้ หลัก10ให้ทุกคนดูที่เลขหน้าครั้งที่2นะครับ3ตัวนี้ จุดแรกวงตัวแรกหลักร้อยจุดที่2เอาหลัก10หลักหน่วยบวกกันนั่นเอง นะครับจำง่ายๆส่วนหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลัก10ครั้งที่1เลขหน้า และดูที่เลขท้ายครั้งที่2หลักร้อยหลัก10บวกกัน แบบนี้ วิธีตั้งตัวเลขง่ายๆนะครับเลข6ตัวนี้มาตั้งแบบนี้ ตั้งเลข6นะครับ1บวก3ได้4ก็มาตั้ง ตรงนี้เลข6ก็มาตั้ง0บวก0ได้0ก็มาตั้ง วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับ6บวก5 11คือ1นะครับ4บวก6ได้10คือ0นะครับ บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับ1บวก0ได้1แล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็น2เป็น3เป็น4แล้วก็เป็น5แบบนี้ เลขหลัก10จะมีทั้งหมด5ตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับบวกกันได้2นะครับบวกกันได้8 2บวก8นะครับจะได้10คือ0นะครับให้เราตั้งเลข0ไว้ แล้วให้เพิ่มครั้งละ2แต้มนะครับจะได้เท่ากับเลข2แล้วก็เลข4แบบนี้ นะครับใครดูเป็นประจำนะครับคงจะพอจำวิธีการคิดได้นะครับสูตรตัวนี้ ถูกมานานมากนะครับยังไม่ผิดเลยนะครับ ถูกมานานมากอย่าลืมนะครับตรงนี้ให้เพิ่มครั้งละ2แต้มนั่นเอง แบบนี้ ทีนี้ฝั่งหลัก10นะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวภายใน5ตัวนี้เพื่อที่จะเอามาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ตำแหน่งที่ว่างตัวนี้ตัวสุดท้ายบวกกันได้7นะครับเราเอา7ตัวนี้บวกกับ5บวกกับ8นะครับ7บวก8จะได้เท่ากับ15คือ5 5ตัวแทนเป็นเลข0นั่นเอง คำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของ5นะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ5บวก5ได้10คือ0 0บวก5ได้5นะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับผลบวกของ5เราเรียกว่าตัวแทนเลขทีนี้ เลข5ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมด นะครับให้ทุกคนเลือก ตัวที่ซ้ำกันหรือว่ามาพร้อมกันนะครับแบบนี้ เลข5นั่นเองฟันธงไปที่ หลัก10นะครับฟันธงไปที่หลัก10นะครับทีนี้เราก็เอาเลข5ตัวนี้นะครับไปวางข้างหน้า ไปวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้คือฝั่งนี้ ก็คือจะเป็น50 52และก็54แบบนี้ งวดละ3ชุดนะครับเราคำนวณจากวันที่16 กุมภานะครับออกวันที่1มีนาคมนะครับงวดนั้นกองสลากตักมา54นั่นเอง นะครับ54นะครับแบบนี้ตัวเลขที่เราคัดออกมานี่ถูกต้องเลยนะครับหลัก10ตัวเดียว5หลักหน่วยมีเลข4ตัวหนึ่งแบบนี้ถูกได้ นำไปขึ้นเงินได้เลยนะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีก เราก็ไปจดข้อมูลที่กองสลากเขาตักเข้าตัวมาให้ถูกต้อง นะครับเรียงให้ถูกต้องอย่างที่ผมแนะนำนะครับปีพศมาตั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนั่นเอง วงไปที่เดิมนะครับครั้งที่2เลขหน้า หลัก10หลักหน่วยบวกกันแบบนี้ นะครับ วงไปที่เดิมนะครับหลัก10ครั้งที่1เลขหน้าแล้วก็ดูเลขท้ายครั้งที่2หลักร้อยหลัก10บวกกัน นะครับเราก็นำตัวเลขมาวางนะครับเลข5ตัวนี้มาวางแบบนี้3บวก0ได้3ก็มาวางนะครับ เลข3มาวางตัวนี้แล้วก็6บวก5 11คือ1ก็มาวาง นะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้ทุกคนนะครับยืดแต้ม นะครับวิธีการยืดแต้ม ก็ยืดตามปกตินะครับบวกกันก่อน5บวก5ได้10คือ0นะครับแล้วก็3บวก6จะได้9 0บวก9จะได้9 9เป็น0เป็น1เป็น2แล้วก็เป็น3แบบนี้ครบ5ตัวแล้วก็หยุดนะครับส่วนฝั่งหลักหน่วยจะบวกได้9ตัวนี้บวกกันได้9 9บวก9เป็น18นะครับ พอได้8แล้วถ้าเพิ่มไป2แต้มจะได้10ก็คือ0ไม่มีตัวทดนะครับ แล้วก็ได้2นั่นเองแบบนี้ ตรงนี้นะครับให้เพิ่มครั้งละ2แต้มนั่นเอง ฟันธงไปที่หลักหน่วยนะครับ ทีนี้เราจะไปฟันธงหลัก10ออกมา เลือกแค่ตัวเดียว นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับงวดนี้บวกกันได้5นะครับมีที่ไปที่มานะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆนะครับเดี๋ยวถ้าใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวผมบอกให้นะครับตัวนี้ เป็นตัวแปรสำคัญนะครับเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับเป็นการลดต้นทุนในการที่เราจะไปเสี่ยง สลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง ตัวแทน3เป็นเลข8นะครับผลบวกของ5นั่นเอง ทีนี้เรามาเลือกตัวเลขกันนะครับแทนที่เราจะเลือกทั้ง5ตัวนะครับเราเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ ก็จะเหลือแค่ตัวเดียว นะครับเอา3มาวางข้างหน้า เป็น38 30และก็32นั่นเองเลขทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้งวดละ3ชุด ไปดูผลการออกนะครับเราคำนวณออกวันที่16 มีนางวดที่ผ่านมานั่นเองออกมา32นั่นเองนะครับ ออกมา32นะครับแบบนี้เราตัดตัวเลขถูกต้องหมดเลยนะครับเลข3ตัวเดียวที่เราเลือกออกมาก็ถูกนะครับเลข2มีตัว1แบบนี้เราถูกรางวัลได้ไปขึ้นเงินได้เลย แบบนี้ นะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจนะครับพอทำได้นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและไม่มีใครรู้ด้วยนะครับเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเอง ทีนี้ตัวเลขจะตัดเหลือแค่3ชุดแบบนี้ได้ เราต้องรู้จุดนี้นั่นเองจุดนี้สำคัญ นะครับมีที่ไปที่มานะครับ แต่ถ้าทำให้ดูตอนนี้อาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับเอาเป็นว่าใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับอยากได้สูตรไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้ติดต่อหาผมได้ตามเบอร์นี้ นะครับเรามีเบอร์ติดต่อให้นะครับใครที่ชอบคิดชอบคำนวณนะครับเบอร์นี้ ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0952429504 นั่นเอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับเป็นเบอร์ ID Line ใครมี Line ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปนะครับแล้วก็ทักเข้ามาว่าอยากได้สูตรเดี๋ยวผมจัดส่งไปให้ นะครับมีทั้งสูตร3ตัวและ2ตัวนะครับ มี3ชุดเหมือนกัน นะครับผมหรือจะโทรมาคุยกันก็ได้นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยอยากคุยกันก็โทรมานะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน อันนี้เป็นอดีตไปแล้วนะครับเรามาดูงวดหน้าก็คืออนาคตนะครับอนาคตก็คือวันข้างหน้านั่นเองเรามาดูว่า ได้เลขตัวไหนบ้างเตรียมปากกากระดาษจดนะครับผมจะคิดงวดหน้าให้เลยนะครับ568มาตั้ง นะครับจุดเดิมนะครับวงไปที่ครั้งที่2นะครับหลักร้อยและหลัก10หลักหน่วยบวกกัน นะครับวงไปที่หลัก10ครั้งที่1เลขหน้าแล้วก็ดูหลักร้อยหลัก10ครั้งที่2เลขท้ายบวกกัน เลข9มาตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็2บวก7ก็ได้9เหมือนกันนะครับเลข9มาตั้งตรงนี้3บวก0ก็จะได้3แบบนี้ บวกลงมาได้4นะครับได้5 4บวก5จะได้9 9เป็น0เป็น1เป็น2แล้วก็เป็น3เพราะฉะนั้น วันที่1เมษายนนะครับถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ5ตัวนี้มีโอกาสออกสูงมากนะครับ หลักหน่วยบวกกันได้5นะครับได้1นะครับ5บวก1เป็น6 6เพิ่ม2จะได้8เพิ่ม2จะได้10คือ0นั่นเอง และหลักหน่วยก็เช่นกัน นะครับให้เราเลือกตัวที่มีเลข6เลข8เลข0นั่นเอง นะครับ ถ้าใครพอมีกำลังที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดได้ถ้าจับคู่กันจะได้15คู่ นะครับจับคู่แบบนี้ ผมจับคู่ให้ดูนะครับ90123นะครับ90123เรียงแบบนี้แล้วก็680นะครับ068นั่นเองผมเรียงจากน้อยไปหามากแบบนี้ ถ้าใครมีกำลังที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทั้งหมดก็ลองจดจำไปดูนะครับเลขทั้งหมดจะมีอยู่15คู่นะครับ วันที่1เมษายนนะครับ งวดหน้านั่นเอง คิดให้ดูก่อนออกแล้วนะครับจดเอาไว้ดูได้ นะครับทั้งหมดมี15คู่ แต่เลขทั้งหมดนี้นะครับจะเหลือแค่3ชุดเท่านั้นถ้าเราเลือกออกมานะครับ แต่เราต้องรู้จุดนี้ นะครับเราต้องรู้จุดนี้นั่นเองนี่คือเคล็ดลับสำคัญนะครับ ตัวไหนมาวางนะครับบวกได้เท่าไหร่ก็ใส่ตัวแทนเข้าไปจะมีแค่ตัวเดียวนะครับภายใน5ตัวนี้ เอามาใส่ข้างหน้า จะได้เลข3ชุดนั่นเองนะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรนะครับชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนำไปพิจารณาได้นะครับสูตรนี้มีโอกาสถูกสูงมากนะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าเวลาผมส่งไปให้นะครับ ผมจะช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกงวดนะครับทั้งสูตร3ตัวและ2ตัวนั่นเอง นะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับวันที่1เมษายนงวดที่จะถึงนี้ตัวไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เขาตักเข้าตวงมานั่นเองนะครับ ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ